สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับพ่อลูกสายฮาอีกแล้ว <laughs> วันนี้คุณครูแฟรงกี้บอกว่า ขอเปิดตัวในบ้านใหม่นะครับ ครูครับพร้อมหรือยัง โอเค นาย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 อะไรครับครู
เฮ้ย
อะไรครับ
ใส่อันเนี้ยจนครูนั่งไม่ถนัด
เอาเลยอ๋อค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งนาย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 
ดึง
อะไรครับ นาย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 
อิ
อิวสวัสดีครับคุณครูแฟรงกี้เอาไม่ต้องหอนแล้ว สวัสดีครับคุณครูแฟรงกี้
สวัสดีอู สวัสดีนักเรียน
คุณครูถืออะไรมาครับ
ขวาน
ขวานเนี่ยนะเนี่ยนะขวาน
ใช่
สาบานว่าขวาน
ใช่
โอ้โห เป็นขวานที่ handmade ง่ายๆจริง ๆ เลยนะครับ คุณครู <laughs> วันนี้คุณครูบอกว่า อยากจะเอาใบโบกใบบัวมาทำเป็นเพลงพม่าอีกแล้ว โอ้โหคุณครูที่ชอบเพลงพม่าจังมันสนุกใช่ไหมครับ
ใช่ออกแบบเร็วๆไง
อ๋อแต่วันนี้เอาแบบช้าๆนะ เพลงอะไรนะครับครู
พม่า รำขวาน
อ๋อพม่ารำขวาน อ๋อพม่ารำขวานพวกชาวบ้านตีกลองอ๋อทำนองแต่ว่าครูจะเอามาใส่ในใบโบกใบบัว อายจังอายจังอีกแล้วเลยครับ
รอบที่สี่
รอบที่สี่แล้วแสดงว่าอ๋อเพราะว่า เหลืออีกสองบทก็หมดแล้ว ก็เลยเอามาทำขายหลายครั้งใช่ไหมครับ
ใช่
ครูลืมสวัสดีใคร
เฮ้ย สวัสดีครับครูป้อม
<laughs> ครูป้อมดู
แล้วก็มาถ่ายตอนฝนตก
ยังไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ในบ้าน
ใช่ถ้าฟ้าผ่า
ไม่ผ่าหรอกนะเราไม่ได้สาบานอะไรผิด
ใช่แล้ว
เอาละครับ วันนี้ ใบโบกใบบัวอายจังอายจังในเพลงพม่ารำขวาน โดยคุณครูแฟรงกี้ณบัดโน้น
เอ้ยณบัดนี้
ณบัดนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอ
รอคอย
ต้องแอะก่อนแอะ ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอ
รอคอย
รอคอย เชิญพบกับความรำคาญ
เอ๊ะ
อะไรครับ <laughs> สำราญ <laughs> โอเค โอเค คนละคณะ มันเป็นมุกตลกคาเฟ่สมัยพี่เป็ดพี่โน้ต ลุงเป็ดลุงโน้ตชอบเล่นมากเลยมุกพวกเนี้ย ปะปะ ผมก็เลยจำมา <laughs> เอาละครับ พม่ารำขวาน ใบโบกใบบัว
มาลำขวาน
ใบโบกใบบัว อายจัง อายจัง
เดี๋ยวเมาส์มาจากไหน
อ่ะช้าๆนะเราช้าๆนะ
ใบโบกใบบัว
<laughs> ได้ ผมตีกลองพลาดผมตีกลองพลาดมือไปโดนเอาใหม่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 
ตึงๆเลย
โอเค
ใบโบกใบบัวแต่งตัวสวยสวยใบโบกใบบัวแต่งตัวสวยสวย ผู้พัน ไปด้วย ผู้พัน ไปด้วยเอ้ยร่วมงานหันษาใบโบกส่งไม้ประธานรับมาบ่ได้เวลาตีฆ้องนำทาง
ชิงฉาบโมงกองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว ชิงฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว
ติ๊กติ๊ก
ทำไมเดินกันล่ะครู ทำไมเดินกันล่ะอ๋อย่อแล้วไม่ขึ้นเลยครับ
เปล่า
ทำไมครับ
ครูปวดขาก็เลยย่อหน่อย
โอเค ลองต่อลองต่อลองต่อพม่ารำขวานเป็นอย่างนี้นี่เอง
พอเสียงเพลงดังช้างต่างจัดแถวพอเสียงเพลงดังช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยเอ้ยแน่แนว
ตาลาว่า
ช้างน้อยเอ้ยแน่แนวเอ้ยวิ่งสุดแรงช้างเดินตามกันไปใช้งวงจับหางชวนกันเหยาะยางตามจังหวะเพลง
ชิงฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว ชิงฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว มาแล้วต่อ <laughs> อีกแล้ว อ่ะต่อเลย
รายการสุดท้ายช้างระบาย
เดี๋ยวก่อนลืมตีกลอง เจ้าแจ้จริงๆมันจะฟังเพลิน
รายการสุดท้ายช้างระบายสีรายการสุดท้ายช้างระบายสี ใบบัว เร็วดี ใบบัว เร็วดีเอ้ยแสดงความเก่งผู้พาทรงแปรใบบัวแสดงเองจับมือละเลงผู้พาจังงัง
ชิงฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว
โหทุบจนกล้องสั่นเลยนะ
ฉิ่งฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว มาแล้วต่อ
เมื่อกี้นี้เธอตบจงกล้องสั่นเลยนะเมื่อกี้
อันนี้มันเหลือสองบรรทัด เดี๋ยวผมต้องร้องทำนองไปก่อน แต่แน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 ่
คนดู ชอบใจ คนดู ชอบใจเอ้ยช้างน้อยแสนรู้ใบบัวโบงหูอายจังอายจังใบบัวโบงหูอายจังอายจัง
เอา ชิงฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว ชิงฉาบโมงกลองประกอบทำนองเป็นเสียงกลองยาว เสียงกลองเถิดเทิงถึงบองเสียงกลองเถิดเทิงถึงบองนี่คือทำนองกลองยาว โอ้
โอ้ต้องเดินท่า
ก็ เอาไว้ก่อน ขอรำลึกถึงคุณครูก่อนเราทำการแสดงเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไง
มันเราลืมไหว้ครูนะ
นี่ไง
ตั้งแต่ ตอนที่เราเพิ่งตั้งแต่เราเพิ่งถ่ายเราลืมไหว้ครู
เราไหว้ก่อนถ่ายแล้วไงผู้ชมไม่เห็น ก่อนที่เราจะ record เราไหว้กันก่อนแล้วแต่ตอนนี้เราทำการแสดงเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ต้อง
นี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง
ก็เหมือนเดิมครับ ต้องขออนุญาตกราบขอประทานอภัยคุณครูทั้งหลายนะครับที่เราเอา บทเพลงไทยเดิมที่ทรงคุณค่าเราเอามาใส่ใน เขาเรียกว่าอะไรล่ะบทเรียนของเด็กๆตอนหนึ่งนะครับอย่างน้อย คุณครูแฟรงกี้ก็ เป็นการที่ท่องจำได้อ่านง่ายๆอ่านคล่องร้องเล่นสมกับชื่อบทจริงๆเลยนะครับ ครูครับ มีพม่าอีกไหมเนี่ยครูจะติดใจเนี่ย
ยังมีอีก
ฮะ
ยังมีหลายพม่า
อ๋อมีได้ผมจำได้มีเพลง พม่าเขว
ใช่พม่าเขว
ทำนองเพลงนี่ไง
ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงสองเขียวขางวงเรียกว่างามีหูมีตาชื่อว่าใบบัว
เควเควเควเสแสร้งแต่งเป็นพม่าใช่ไหม <laughs> ไปพอแล้วเหนื่อยโอ้วันนี้เพลงพม่าทีไรครูต้องกลับมาเต้นทุกทีเลย ก็ อย่าลืมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าช่วยกัน คอมเมนต์ให้กำลังใจคุณครูแฟรงกี้เด็กป.1 โรงเรียนประชานิเวศ
ใช่นี่กำลังจะขึ้นป.2
เป็นเด็กที่กำลังชอบเพลงไทยๆเดิมนะครับก็ อยู่ว่างๆก็หาเพลงไทยเดิมมาหัดร้องอย่างเพลงนี้หัดอยู่3 วันก็ยังไม่เข้าหัวเพราะว่า มันยากมากครับผมนับถือบรรดาโบราณครูโบราณมากเลยว่าท่านแต่งเพลงเก่ง และก็ไพเราะทุกเพลงเลยครับ เดี๋ยววันหลังคุณครูแฟรงกี้เอามาอีกนะ มันมีเพลงพม่าเยอะเลยอ่ะ
ใช่
นะ
โอ้โหรถมาพอดีเลยพูดถึงพม่าแล้วรถมาพอดีเลย
ไม่เกี่ยวเลยอันนั้นมันแถวชายแดน
เอ้ย
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาโถคุณครูอะไรเนี่ยถือขวานไม่ระวังเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องสวัสดีแค่นี้ก่อนต้องพาคุณครูแฟรงกี้ไปโรงพยาบาลแน่นอนเลยเอาอะไรกันเนี่ยโอ้ยตายแล้วเอา ว่าดีๆโอ้ แล้วยังไงเนี่ย ฮะ ทำไมไหว้ไม่ระวังเลยขวานปักหน้านะ เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับไป